พาลานอสสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ บอกได้เลยว่าแค่ ซี ศูนย์ ก็โหดจัดๆนะครับ ก็อันดับแรกนะไปดูกันก่อนนะครับ ว่าคือถ้าเกิดมันเป็น ซี ศูนย์ เนี่ย มันจะไม่ได้รับความสามารถเพิ่มเติมใช่ไหมอย่างเช่น ซี หนึ่ง ซี สอง เนี่ยโจมตีเพิ่มแล้วก็ เอช พี นะครับ ซี สาม กับ ซี สี่ ตามค่านะครับ ได้ลดเสียหายเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือเป็นเกี่ยวกับสายอึดแล้วก็โจมตี ในส่วนของ skill นะครับก็จะประกอบไปด้วย
โอกาสครั้งนี้ ต้องคว้าเอาไว้ให้ได้
โจมตีปกตินะครับ เป้าเดียว หนึ่ง เป้านะ ก็อันนี้จะเป็น damage หนึ่งครั้ง หนึ่งฮิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็ต้องอัปเกรด skill นะครับเป็นตัวนี้เป็นตัวละครที่จำเป็นต้องอัพ skill ให้ลงตัวโจมตีปกติกับ passive หลักๆนะ ก็คือถ้าเกิดลงที่เป็นโจมตีปกติเนี่ยจะมีโอกาสในการแปะ mark นะครับในอัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป้าเดี่ยวแล้วก็ตัว stack ตัวนี้นะครับมันจะเป็น mark ที่ถ้าเกิดหนึ่ง stack นะครับมันจะโจมตีด้วยโจมตีปกติ skill ทั้งสอง skill เนี่ยมันจะเป็นการ heal ให้กับทั้งทีม heal ได้ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณความเสียหายที่ทำได้นะครับ อันนี้ก็คือรวมถึงว่าถ้าเกิดกรณีติด cri นะแล้วก็ติดจุดอ่อนนะครับก็จะยิ่ง heal แรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ในส่วนของถ้าเกิดแปดติดสอง stack นะครับก็จะเป็นการโจมตีไม่สนป้องกันมากถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแรงมากๆนะครับ แต่ว่าในช็อตแรกเนี่ยถ้าเกิดคุณยังไม่ได้มี mark อะไรอ่ะมันก็ยังค่อนข้างจะเบาอยู่นะครับในช่วงต้นๆเกม ส่วน skill หนึ่งนะครับ skill สองก็จะเป็น skill เป้าหมู่ ห้า เป้านะครับ cooldown เก้าสิบหก วิ ก็ตัวนี้ก็คือเป็น damage สอง hit ทะลุทะลวงเนี่ยก็คือควรจะใช้ท่าล่างในการเปิดก่อน เอ่อเวลาเจอกับพวกที่มี Void Shield Turn นะก็มาสามารถสร้าง damage ได้ สอง hit แล้วก็ไอ้สองฮิตที่ว่าก็ไปล้างพวกที่เป็น Void Shield hit ได้ด้วย หกสิบเจ็ดคูณสองก็ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะครับแล้วก็อัปเกรดอันนี้คืออัปเกรด skill แล้วนะ คืออัปเกรด skill ของ skill หนึ่งกับ skill สองได้แค่ความแรงเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าก็นั่นแหละถ้าเกิดลงได้ก็ดี ตัวนี้มีโอกาสในการแปะมาถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าต้องทำผลเข้าเป้าให้ไปหักล้าง ต้านทานหมู่ศัตรูให้เหลือศูนย์ให้ได้นะครับ แล้วจะมีโอกาสในการแปะติดง่ายขึ้น แล้วก็พอแปะติดนะครับ นอกจากไอ้ตัวที่เป็น heal นะครับหนึ่ง stack แล้วก็เจาะเกราะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่สอง stack เนี่ยยังมีความสามารถพิเศษเพิ่มเติมก็คือ ถ้าเกิดซ้อนทับสอง stack เนี่ยจะลด turn buff เพิ่มเติมอีกหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นการ buff ให้กับตัวเองนะครับ ก็คือเจ้าพารานอสเนี่ยจะโจมตีแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง stack สะสมได้สูงสุดห้า stack ก็คือแปะทั้งหมด สิบ stack อะแต่ว่า max สุดของตัวนี้คือ สาม นะ สาม เนี่ยคิดว่าศัตรูน่าจะล้างออกได้ด้วย ก็คือถ้าเกิดล้างออกเนี่ยก็คือมันแปะทับไปเรื่อยๆ ให้เต็มสองอะเป็นขั้นต่ำ ตัว skill นี้นะครับจะมีลด turn buff เพิ่มเติมให้ สอง turn เพราะฉะนั้นตัวนี้คือควรจะเป็นท่าเปิดแล้วแหละ เพราะว่ามันใช้ในการเคลียร์พวกที่เป็น Void Shield Turn ได้นะครับ แล้วก็บวกกับทะลุทะลวงก็สร้าง damage ได้ในช็อตแรก เหมือนกันนะครับ มี heal ให้นะ ถ้าเกิดมี หนึ่ง stack ของ mark ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของปริมาณความเสียหายนะครับ ถ้าเกิด ซี หก จะมีจุดอ่อนให้ ร้อย แล้วก็ C สกิลสองนะครับจะเหมือนกันนะ ก็คือมีโอกาสในการแปะ mark ห้า เป้า ในนี้ damage จะแรงกว่าคือ สอง คิดคูณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สอง stack ไม่สนป้องกัน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซ็นต์ หนึ่ง stack heal ได้ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ของปริมาณความเสียหาย อัปเกรด skill แรงขึ้นทั้ง สองฮิต แล้วก็ ซี หก มีจุดอ่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมจะบอกว่าตัวนี้เป็นละครที่ไม่จำเป็นต้องมี ซี หก นะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ได้มีงบเยอะนะ ถ้าเกิดคุณมีงบเต็มที่ที่จะจัดเป็นทีมถึกแล้วก็มี damage ในตัวเนี่ย ก็จัดไปได้ ซี หก แต่ที่ผมบอกว่าสำหรับคนที่งบกลางๆสายฟรีเติมน้อยอ่ะ ตัวเนี้ยผมว่าเต็มที่ ซี สอง แต่ว่า ซี ศูนย์ เล่นได้เพราะอะไร เพราะว่าไอ้ตัว ซี หก ที่เป็นจุดอ่อนเพิ่มเติมเนี่ย ในความเป็นจริงแล้วอ่ะในท่านี้มันไม่ค่อยมีประโยชน์เพราะอะไร เพราะมันเป็น ห้า เป้า ห้า เป้าเนี่ยคือจุดอ่อนคุณจะได้แค่ความเสียหายเพิ่มเติมคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์คูณ damage เข้าไป แต่ความสามารถของจุดอ่อนที่มันจะเล็งตัวเลือดน้อยเนี่ย เนื่องจากเป็น ห้า เป้านะครับ เพราะฉะนั้นจึงไม่ได้รับความสามารถในการเล็งตัวเลือดน้อยก็คือมันโดนทุกตัว แล้วก็ไอ้ตัวจุดอ่อนร้อยเนี่ยไม่ติดในท่าที่โจมตีปกติ หมายความว่าต่อให้คุณต้องการจะให้โจมตีปกติมันเล็งไปที่ตัว เอช พี เลือดน้อยเนี่ย ก็คือต่อให้ ซี หก นะครับ คุณก็ยังโจมตีแบบ random อยู่ดี เพราะฉะนั้นในความเป็นจริงแล้ว ตัวนี้ได้แค่ boost damage สามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเลย ในขณะที่ ซี สอง นะครับจะเป็นความสามารถของ Passive ตัว Passive นะครับประกอบไปด้วยลดตัวที่เป็นลดเสียหายนะครับสูงสุดก็คือ เก้า stack นะครับคูณ สามร้อย โจมตีเท่ากับ สองพันเจ็ดร้อย ซึ่งก็ปกติมันทำเกินอยู่แล้วนะ ก็จะได้ลดเสียหายตั้งต้น สิบสามจุดห้า ซึ่งถ้าเกิดไทยมี ซี สี่ ก็จะได้เพิ่มอีก สิบ เป็น ยี่สิบสามจุดห้า นะครับตั้งต้นแล้วนะ ยังไม่รวมกับอุปกรณ์ที่ได้จากชิ้นชุดนะครับ เพิ่มเติมอีก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะถ้าเกิดคุณทำได้ มีอำนาจเมื่อเลือดเหลือหนึ่งไม่ตุยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจำเป็นต้องให้อัพ skill ลงนะ เพราะว่าพออำนาจทำงานปุ๊บเนี่ยจะเป็น Void Shield Turn ให้อีกสอง turn นะครับ ยื้อชีวิตได้สักระยะหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้นะครับ เวลาอำนาจทำงานจะสลับ เอช พี กับตัวที่ เอช พี มากสุดในขณะนั้นนะครับ ก็คือเหมือนกับมีการคืนชีพอีกครั้งหนึ่งอะ แล้วก็ passive อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเวลา เอช พี ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ จะขจัด debuff ทั้งหมดนะ ทั้งแผงได้เลย ก็คือเป็นตัวช่วยนะครับ เอามาใช้แทนเอเลเซียได้นะครับ ในทีมที่คุณต้องการใช้เอเลเซียในการลบ debuff ก็คือพอถึงจุดหนึ่งอ่ะ พอประมาณกลางเกมอ่ะ ตัวนี้ก็คือเลือดมันต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับ ก็จะทำการล้าง debuff ทิ้งทั้งหมด แล้วก็ ซี สอง นะครับ ถือว่าไม่ค่อยจำเป็นมากนะ ถ้าเกิดคุณไม่ได้เล่นเป็น full team เป็นตัวโล่ ตัว sup เยอะๆอ่ะ เพราะว่ามันให้ตัวที่เป็นเพิ่มปริมาณความฟื้นฟูเนี่ย ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ จริงๆเอามาเชื้อเพื่อตัดทอนกับตัวที่เป็นหมา U นะครับ ตัด heal แล้วก็ตัว S ตัด heal อะไรพวกนี้ ก็คือให้ฟื้นฟูกลับมาอยู่ในระดับปกติ ก็คือมันจะเพิ่มให้กับแค่ตัวมันเอง ตัวสายโล่แล้วก็สาย sup หมายความว่าในทีมคุณนะถ้าเกิดคุณใส่เป็นพวกสมดุลเข้าไปก็ ซี สอง หรือ ซี ศูนย์ ก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับในความสามารถตรงนี้ อุปกรณ์ที่ผมมองว่าเหมาะสมนะครับ เนื่องจากว่ามันมีลดเสียหายค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีตัวยื้อนะครับทั้งอำนาจ เปลี่ยน เอช พี แล้วก็ตัวที่เป็น Void Shield Turn อ่ะ เบื้องต้นนะผมคิดว่าเน้นพลังโจมตีไปเลยดีกว่า เพื่อให้ damage เยอะๆ heal ได้หนักๆนะครับ แล้วก็ให้มีเข้าเป้านะครับ เพื่อให้ติด mark ง่ายๆ ก็จะเป็นเซตผู้บัญชาการนะครับโจมตีเปอร์เซ็นต์สองชิ้นนะ แล้วก็ ข้างในก็ใส่อะไรก็ได้นะครับ อย่างพวกบล็อก พวกที่เป็นเข้าเป้าโจมตีเพิ่มเติม แล้วก็ชิ้นชุดนะครับ ให้เป็นลดเสียหายทั้งสองชิ้น จริงๆก็คืออันนี้เซตเหมือนกับที่ผมใช้กับเจ้าตัวทูธเลยนะ เพราะว่าผมว่ามาแทนตำแหน่งของทูธด้วย ซึ่งทำลดเสียหายได้ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดรวมกับตัวที่เป็น จาก passive ก็จะได้เพิ่มเติมอีก สิบสามจุดห้า ก็คือตั้งต้นแล้วอ่ะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้วนะ แทบจะไม่ต้องทำบล็อกเพิ่มเติม แต่ถ้าเกิดคุณทำบล็อกรวมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ดีนะครับ คือที่จำเป็นก็เป็นพวกบล็อกนะโจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็พวกต้านทานผลมีก็ดีนะ แล้วก็เข้าเป้านะครับให้เยอะๆนิดหนึ่งปกติมันจะได้จะเซตอยู่แล้วนะครับประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าทำได้เยอะก็ทำให้ ที่เป็น debuff ทั้งหมดนะครับทำงานได้ดีโดยเฉพาะ mark ตัวที่เป็นแหวนนะครับก็ใช้ได้อยู่สองอย่างถ้าเกิดเป็นแหวนทองจะเป็นแหวนคืนชีพ เอช พี นะครับแต่เนื่องจาก เอช พี มันไม่ได้เยอะก็อาจจะไม่ได้สำคัญมากซึ่งถ้าเกิดคุณมีแหวนอมตะนะครับในระดับห้าดาวหกดาวอยู่ได้สอง turn สาม turn นะครับก็ช่วยยื้อได้ค่อนข้างดีแต่อันนี้ผมใช้แหวนสองร้อยวันนะครับเพราะว่าได้รับโล่นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โจมตี ก็ทำโจมตีให้สูงๆได้เลยนะครับส่วน cri damage cri แล้วก็จุดอ่อนเนี่ยผมคิดว่ามีติดติดไว้บ้างปลายนวมนะก็พอสมควรนะครับถือว่าใช้งานได้แล้วเพราะว่าตัวหลักๆมันก็คือใช้หน้าที่มันค่อนข้างหลากหลายนะครับแปะ mark เพิ่ม damage แล้วก็ตัวมันเองอ่ะพอสะสม mark จนถึงจุดหนึ่งอ่ะมันก็สามารถสร้าง damage ได้สูงมากนะครับคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อให้ไม่ติด cri ไม่ติดจุดอ่อนนะครับก็ถือว่าทำประโยชน์ให้ทีมได้อย่างดีมาก คล้ายๆกับลิงนะครับเพราะว่าทุก skill มัน heal ได้ที่สำคัญคือคุณจำเป็นต้องแปะ mark ให้ได้นะครับโดยเฉพาะท่าโจมตีปกตินี่แหละ เซตอื่นที่แนะนำถ้าเกิดคุณ C สูงๆนะครับก็สามารถเป็นพวกอัตราจุดอ่อนเพิ่มเติมก็ได้นะจริงๆก็คือมันได้จุดอ่อนร้อยเฉพาะท่า skill แต่ถ้าเกิดทำให้โจมตีปกติมัน mark หัวตัวที่เลือดน้อยได้ก็ดี ส่วนอัตรา cri ในปัจจุบันผมคิดว่าในสนามรบ พี วี พี อ่ะไม่ค่อยจำเป็นแล้วเพราะว่าส่วนใหญ่ใส่บล็อกร้อยกันไง โดยผมจะแสดงการใช้งานพารานอสเฉพาะในโหมด พี วี พี ให้ดูเท่านั้นนะครับเพราะว่าในโหมดอื่นๆนะผมคิดว่าถ้าเกิดจะใช้ได้ก็จะมีลุยด่านฝันร้ายได้แบบนึงนะครับแต่ว่าต้องใส่โล่หนึ่ง sup หนึ่งนะเพื่อให้ damage มันสามารถเจาะเกราะได้ แล้วก็ heal ได้นะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะเล่นในหอได้ด้วยนะก็คือจริงๆเป็นทีมมาตรฐานได้เลยนะก็คือโล่หนึ่ง sup หนึ่งเนี่ยก็ใส่เป็นพวกลีน่าน็อกแล้วก็ใช้เป็น ทีมเดย์ก็ยังได้นะครับก็มีด็อกมีคิสอะไรพวกนี้เพิ่มเติมเข้าไปนะ แล้วก็บอกไว้เลยนะครับว่าพาราดอสไม่สามารถฟาร์มรูบี้ฝันร้ายได้เพราะว่าตัวมันเองจะเก่งก็ต่อเมื่อมีโล่หนึ่ง sup หนึ่งนะครับเจาะเกราะได้ heal ได้ถ้าเกิดตัวมันอยู่คนเดียวคือ damage ต่ำมากๆการประยุกต์ใช้งานนะครับของผมก็จะใช้ในทีมเดิมที่เป็นทีมตึกเดทนะครับคิสยังอยู่นะลิงอยู่น็อกอยู่นะครับพวกนี้เหมือนเดิมทุกอย่างแต่ว่าตำแหน่งที่เปลี่ยนนะครับก็คือน็อกมันเป็นโล่ใช่ไหมแล้วก็เอาตัว sup มาหนึ่งตัวจริงๆจะใช้เป็นอลิสก็ได้แต่ผมมองว่าเจ้าตัวลีน่าค่อนข้างมีประโยชน์กว่าในแง่ของการต้านทานผลนะครับ ก็เป็นเซตบล็อกเนาะ คืนชีพ เอช พี ตัวอื่นของผมเหมือนเดิมนะครับก็หมอผีโจมตีบล็อกแล้วก็แหวนอำนาจสำหรับเจ้าคิสน็อกนี่ก็จะเป็นหมอผี เอช พี บล็อกแล้วก็แหวนลิงก็จะเป็นเซตบัญชาการนะครับโจมตีบล็อกแล้วก็แหวนคืนชีพสุดท้ายก็พานานอสตามที่บอกไปนะบัญชาการโจมตีลดเสียหายแล้วก็อะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับการเอาชีวิตรอดอะ แล้วก็ของผมเป็นสัตว์เลี้ยงหกดาวนะอย่างเจ้าไพนะครับมีต้านทานผลมีป้องกันทำให้ยืนถึกได้ตำแหน่งการยืนของพารานอสนะครับไม่ค่อยแนะนำข้างหลังเพราะว่ามันจะถ้าเกิดเจอกับทีม damage หนักๆหรือคายอะไรพวกนี้มันจะมีโอกาสไปเร็วมากซึ่งตัวนี้จำเป็นจะต้องยื้อให้อยู่ระดับที่สามารถแปะ mark ได้เยอะๆนะครับมันจะสร้าง damage ได้เยอะยืนอยู่แถวหน้าก็สร้าง damage ได้ค่อนข้างสูงระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดใช้พารานอสนะครับจริงๆแล้วคุณจะไม่จำเป็นต้องเปิดด้วยพารานอสก็ได้แต่ถ้าเกิดจะใช้เป็นตัวยืนอ่ะก็จะเปิดด้วยท่าล่างนะครับในการเคลียร์ War Shield Turn นะครับโจมตีทะลุทะลวงสองฮิตพอ War Shield Turn หมดปุ๊บเนี่ยก็ต่อด้วยท่าบนแปะ mark ครบสองนะครับมันทีนี้ทุกการโจมตีของมันนะจะมีความสามารถในการ heal เพื่อนแล้วก็มีความสามารถในการเจาะเกราะทุกรูปแบบนะครับ ที่เหลือก็แค่ให้มันตีไปเรื่อยๆตามปกตินะหลังจากนี้คือจะใช้ skill หรือไม่ก็ได้ขอแค่ mark ครบแล้วก็อันนี้ถ้าเกิดผมใช้เป็นน็อกจะใช้ท่าล่างในการยั่วยุ heal ได้จะบอกว่าทีมนี้ทั้งทีม heal ได้หมดนะพารานอส heal ทุก skill ลีน่ามี heal auto heal ปกติได้นะครับแล้วก็เจ้าน็อกเนี่ยก็คือใช้ท่ายั่วยุเนี่ยปัจจุบันมี heal เป็น turn ให้นะครับลิง heal ทุก skill เจ้าคิดแค่ยืนอยู่เฉยๆนะครับก็เพิ่มการสังหารแล้วก็ heal ได้สรุปทีมนี้ถ้าเกิดใครจะเล่นคือ heal ฉ่ำมาก ส่วนทีมมาตรฐานทั่วไปนะครับตัวแท้งกับตัวที่เป็น sup เนี่ยอาจจะเล่นเป็นพวกลูดี้นะครับอลิสอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ถ้าเกิดคุณมี โอ เจ็ด เค อย่างโรซี่นะครับเอามาแทนตำแหน่งของลีน่าได้เลยเพราะว่าจะกลายเป็นทีม full death นะครับแล้วก็ถึกมากๆด้วย เท่าที่ลองไปเล่นนะครับประมาณห้าตาก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะครับมันจะมีตาที่พารานอสยืนหลังจริงก็ชนะหมดนะครับแต่ว่าก็มาดูแล้วกันว่ามันยืนไม่ค่อยไหวถ้าเกิดเจอกับใครหนักๆนะ
นักล่าสีขาว เครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้ว ขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา ฮะ มาร้องเพลงให้ดังไปถึงดวงดาวเลยไหม
เมื่อกี้จะเห็นนะครับพอเลื่อนเหลือเหลือหนึ่งนะครับมาสลับเลือด สลับกับใครก็ดูไม่ทันเหมือนกันเนาะ
ฮะ แสงคุณธรรมพิพากษา
อาจจะเห็นนะครับตรงที่คางงูระเห็นไหมมี mark ขึ้นมานะเป็นตัวเหลืองๆ
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม เลือดของฉันร่ำร้องหาโลหิตของศัตรู
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
พารานอสเป็นตัวหนึ่งที่ผมมองว่าเล่นกับทีม Death ได้ค่อนข้างดีเพราะว่าคุณอาจจะมองว่าทีม Death มันใช้ในการแปะ Death แล้วก็ให้ตุยๆไปใช่ไหมแต่ว่ากว่าคุณจะ Death มันจะทำงานอ่ะมันใช้เวลานะเพราะฉะนั้นมันจำเป็นจะต้องมีตัวยื้ออย่างพารานอสเนี่ยค่อนข้างจะเข้า gap มากๆกับทีม Death อ่านี่พารานอสเดี้ยงไปแล้วนะครับบอกแล้วว่ายืนข้างหลัง มันยืนไม่ค่อยไหว ขึ้นอยู่กับ C ด้วยแหละถ้าเกิด C สี่ C หกเนี่ยก็อาจจะยืนไหว
ผนึกจะคลายไม่ได้
ปีกแห่งความมืด เหือ
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
อันนี้ก็คือกรณีพารานอสยืนไม่ไหวนะครับ มันก็จะไม่มี damage ด้วยนะ แต่ว่าก็จะมีปริมาณการ heal นิดหน่อยในช่วงต้นเกม เพราะว่ามันดันตุยก่อนเนาะ ทีนี้ไปดูแมทที่ผมมันวางตำแหน่งข้างหน้านะครับ แต่ค่อนข้างใช้งานได้ดีกว่า เดี๋ยวดูทีมนี้นะครับ เจอกับเฟย่า
จงคุกเข่าต่อดาบแห่งการบัญชา
อันนี้ก็คือเห็นไหมช็อตแรกมันจะไม่ค่อยแรงแต่ว่าจะแปะม้าหมดทุกตัวนะครับ เป็นในที่เครื่องหมายสีเหลืองๆอ่ะเนี่ย ม้านะครับจะมีเลขหนึ่ง พอหนึ่งนี่ก็คือหลังจากนี้นะครับทุก skill ของเจ้าพารานอสก็จะเป็น heal ได้ แล้วมาครบสองม้านะครับ เห็นไหมมันจะเริ่มแรงขึ้นแล้ว แรงขึ้นเรื่อยๆตามเวลาแล้วก็ mark นะครับ ให้พอศัตรูแปะครบสองม้านะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็คือพารานอสจะมีบทบาทอย่างมากแล้วถ้ามันไม่ดูดไม่ถูกซีซีนะมันโจมตีปกติมันก็ heal แล้ว
บทเพลงแห่งการรักษา
สาเหตุหนึ่งที่ผมเลือกเล่นตัวที่เป็นทีมถึกเดนนะครับ เพราะว่ามันมีความสามารถในการสังหารศัตรูได้ไง มันไม่ได้หวังพึ่งแค่ตัว damage pure ๆอ่ะ มันหวังพึ่งให้เดสทำงานไปเรื่อยๆได้ ก็เลยค่อนข้างชอบเล่นนะครับ
ฉันจะฆ่าแก ลงนรกไปซะ
เห็นไหมการใช้งานของตัวทีมเดสค่อนข้างโอเคสำหรับ การเป็นทีมถึกในตัวด้วย
ฉันจะจบเรื่องนี้ให้
เห็นไหม damage ของพารานอสยิ่งนานยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆนะต่อให้มันไม่ติดคีต่อให้มันไม่ติดจุดอ่อนก็ยังเก่งอะ เราช่วยกัน heal กับเจ้าลิงอย่างเงี้ยยังมีตัว heal เสริมเข้าไปอย่างเงี้ย ตัวยากจัดจัดทีมนี้ ยิ่งยื้อนานเท่าไหร่เจ้าพารานอสยิ่งเก่งนะครับ ถือว่ามาช่วยเติม damage ให้กับเจ้าลิงได้เลยอ่ะสำหรับทีมถึก
วันนี้ต้องเก็บชัยชนะอีกหนึ่ง
เนี่ยพอถึงช่วงท้ายๆเกมนะครับพารานอสจะมีเห็นไหม stack ตัวเพิ่ม damage ห้า stack เงี้ยช่วงนี้จะแรงมาก
ไม่มีใครรอดจากคมดาบของฉันได้
แต่ว่าไอ้คิดซะว่าพารานอสเป็นทำหน้าที่เป็นตัว heal อ่ะน่าจะเข้าใจง่ายกว่า
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
ส่วน damage ก็เป็นเรื่องของนั่นแหละ ตัวช่วยเสริม เนี่ยยื้อยื้อกันไปยื้อกันมานะครับชนะด้วยเลือดล้วนๆนะเห็นไหม damage ของพารานอสโดยรวมก็คือคือพอๆกับลิงเลยนะ แล้วก็มีปริมาณการ heal สูงนะเห็นไหมก็คือได้ สี่หมื่นนะลิงก็ประมาณนี้นะครับพอๆกับตัว heal แท้อย่างเจ้าลีน่าเลย โดยข้อสรุปแล้วพารานอสเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะครับเก่งตั้งแต่ ซี ศูนย์ สามารถเล่นได้นะครับค่อนข้างจะเห็นผลชัดเจนมากนะในทีมถึกนะครับไม่ว่าจะเป็นถึกทั่วไปหรือว่าถึกเดสนะครับเล่นได้หมดก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าพารานอสสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ